นี่ล่ะครับเบื้องหลังหลังจากถ่าย MV แล้วก็ข้อตกก็ซอกระแสกันกับประมาณนี้แหละครับเพลงทุกยากให้ ศิลปินเฟิร์สอภิวุฒิ ก็เมื่อยนี่แล้วเจ้าของก็กำกับเบิ้นมือก็เมื่อยขาลอยก็น้องๆในยางเอาตัวเจ้าของขามันลอยนะ ไปกับประมาณนี้แหละครับฝากเพิ่นไปนำในเด้อ ศิลปินน้องเฟิร์สอภิวุฒิน้องป้อนน้ำขมูเพิ่นนางเอกนี่นางเอกนี่พระเอก เด็บดอกหญ้ามาบุละอันสองอัน
เงินบ่มีดอก
โอ้ย ป้อนกับขาบาดเบิด
ที่คือเขาแต่อ้ายฮัก เจ้า
โอเคครับฝากไปนำนะครับ ขอบคุณครับ
ได้เรียนต่อถือว่าบุญอ้ายหลายก็บ่ได้มาพ้อ หน้า
Action ยังสั่นขันเอามือกอดไปเอามือกอดไปมือกอดไปเงยเขิน ยังด้วย <laughs> ยังสั่นละยังสั่นละ
บ่มีดอกรถ PCX สองแถวคันเล็กคู่ใจนั่งเมือ มีแต่หัวใจกับความเชื่อว่าเจ้าสิฮักกันบ่เบื่อ คือเก่า